เอาเว้ย ชาวเน็ตเอารถยนต์ไปเทียบกับหนังเครื่องบิน F16 กันแล้วเว้ย
สั่งงั้น
จินตนาการโคตรดีเลยชอบว่ะ
<laughs>
เอารถยุค 90 ไปเทียบอะไรกับเทคโนโลยียุค 5 ดูหนังเยอะไปไอ้เหี้ย
อืม <laughs>
หยอกนะหยอกหยอกหยอกเทียบได้ครับ สบายสบายแชร์ประสบการณ์กัน
เมื่อวานทำไว้ 9.570
ครับ
9.570 โอ้แต่คันนี้เคยวิ่ง 9.1 มาแล้ว แบงค์บ้านนาครับ
ผลิตภัณฑ์โตเกียว คืออะไรอ่ะ
ก็แล้วแต่จะไส้เค็มไส้หวาน
ใช่เหรอ ไม่น่านะ
<laughs>
อยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์โตเกียวคืออะไร
ใครรู้พิมพ์มา
คนเป็นแชมป์อะนะ ยังไงก็เท่
ครับ เร็วกว่า 9.570 หรือไม่ โอ้ดีนะ ยังไม่มีอะไรผิดพลาด
9534 ครับ เร็วกว่าเดิมครับ
ครับ แต่เป็นแชมป์ไปครับในรุ่นของ Pro 1.9 by BRC ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะครับต่อไป
มานพศรีวิไล
เป็นรุ่นโปร 3,000 ครับ ก่อนจะเข้าทำการ จัดอันดับในรุ่นโปร 3,000 เนี่ย ต้องบอกว่าการแข่งขันในวันนี้นี่เร้าใจและดุเดือด
ครับ